ฝันว่าได้จับเต่า หรือฝันว่าได้เห็นเต่า ทำนายได้ว่าเป็นลางบอกเหตุที่ดีค่ะ อาจจะมีเหตุการณ์พิเศษบางอย่าง จะนำความสุขใจมาให้อย่างล้นเหลือ ทั้งยังจะช่วยให้สถานการณ์ของธุรกิจท่านดีขึ้นอีกด้วยค่ะ และจะได้โชคลาภ หรือท่านจะมีโอกาสได้รับสมาชิกเข้ามาอยู่ในครอบครัวเพิ่ม อาจจะเป็นคนหรือสัตว์เลี้ยงก็ได้ในระยะอันใกล้นี้ค่ะ ดวงความรัก ท่านที่ยังโสดจะได้ไปงานสังสรรค์ จะได้พบปะรู้จักเพื่อนใหม่เพิ่ม โดยเฉพาะคนอายุมากกว่าค่ะ ท่านที่มีคู่รักแล้ว ความใจร้อนใจเร็วของท่านจะพาท่านตกเหวได้ทุกเมื่อ ถ้าท่านคิดช้าอีกนิด ทบทวนอีกหน่อย จะทำให้ถึงที่หมายสำเร็จได้ค่ะ ดวงการงานการเงิน ทุนร้อนที่ท่านสะสมไว้จะถูกนำออกมาใช้เพื่อลงทุนการค้าบางอย่าง แต่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจอิสระจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีค่ะ เลขเด็ดเลขมงคล สี่สาม สี่ห้า สามสามหนึ่ง สามสี่ห้า สี่หนึ่งสาม ตัวเลขบอกเหตุนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข ทุกๆท่านเลยนะคะ อย่าลืมถ้าคุณชอบช่วยกดไลค์หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ